ถ้าเครดีใช้เงินออกรถ สามหมื่น บาทก็พอ ขอคุยกันตรงไปเลย ดูภายนอกก่อน ผิวพรรณเขาเป็นยังไง สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้เอารถตู้ดีเซลเครื่อง สองพันห้า ปี สองพันสิบสอง ตัว จี แอล ตัวมีเบาะมีที่นั่ง มาขายในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้าเครดีใช้เงินออกรถ สามหมื่น บาทก็พอ ขอคุยกันตรงไปเลย ดูภายนอกก่อน ผิวพรรณเขาเป็นยังไง สีเขาเป็นยังไง ตกสะเก็ดไหม แตกร้าวไหม ตะเข็บเดิมไหม โดนชนมาไหม อย่างยี่ห้อบิสโตน เอาไปเลยค่ะ ฝาครอบล้อเดี๋ยวพี่ขวัญสั่งเปลี่ยนป้ายแดงให้เลยค่ะ ฝาครอบล้อสั่งเปลี่ยนป้ายแดงให้เลย เนี่ยค่ะ เวลารถชนเปิดประตูหรือว่าอะไรประตูจะตกเหลี่ยมจะไม่ตรงประตูจะหย่อน ไม่มีค่ะ ชึ่ง โอเค เป๊ะ ดูรถสไตล์พี่ขวัญก็ต้องรื้อทั้งคัน มารื้อกันเลย เนี่ยค่ะ ดูไปเลยค่ะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบไหม เม็ดอาร์ตอยู่ครบไหม เนี่ยถ้ารถนะคะถูกชนมานะ ประตูตกนะ ตรงนี้ต้องมีเคาะ เคาะยังไงก็ไม่มีวันเหมือนเดิมนะคะ บอกเลย คุณน้องขาถ่ายน็อตถ่ายตะเข็บให้ลูกค้าดูเลย ของเราสวยจริงเรากล้าโชว์ ของเราสวยจริงเรากล้าโชว์นะคะ ของเราสวยทุกมุมเรากล้าโชว์ ของไม่สวยเราไม่กล้าโชว์ค่ะ อันนี้ไม่ใช่แอร์แบ็กนะ มันเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย เป็นเก๊ะค่ะ ใส่ของ ใส่ของได้เยอะ เดี๋ยวซูมให้น้องเขาดูนิดนึงนะคะ ใส่ของได้เยอะนะคะ อ่า อ้าว คันนี้มีคอนโซลชุดเตี้ยด้วย คอนโซลสวยเลย ของใหม่แน่นอน คอนโซลสวยแน่นอน อ่า เดี๋ยวพี่ขวัญจะเปิดห้องเครื่องให้ดูเลย เพื่อความเร่งด่วน การพี่ขวัญเอ๊ะทำไมเวลาเปิดอันนี้ต้องหลุดไม่ได้หลุดนะคะ ที่จริงเราต้องเกาะไว้เลย เพราะว่าเวลาอันนี้ยึดติดไม่ได้ เวลาเราเปิดห้องเครื่องเราเปิดไม่ได้นะ ถ้าเรายึดติดเราเปิดห้องเครื่องไม่ได้ อันนี้พี่ขวัญจะเปิดเครื่องให้ดูค่ะ นี่เลยนะคะ ตามแบบพี่ขวัญ อย่าไปยกมือค้ำเมื่อยแขน ถ้าจะดูเครื่องเอาตัวนี้คล้องไว้เลยจ้ะ อ่า เราจะสตาร์ทแล้วนะ สตาร์ทให้พี่ขวัญหน่อยจ้ะ เห็นไหมคะ รอบเดียวติดค่ะ ไม่มีแชะ ไม่มีแขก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 พี่ขวัญแล้วแอร์มันไม่มีข้างหลัง มันจะถึงข้างหลังไหม ถึงค่ะ เนื่องจากตู้แอร์ตัวนี้นะคะ รถมันไม่ รถมันไม่ใหญ่ ตู้แอร์เนี่ยใหญ่อยู่แล้วนะคะ ดูช่องแอร์ก่อนด้านบนนะคะ ด้านบนจะส่งไปหาคนข้างหลังค่ะ แล้วก็มันมันมันเป็นเตี้ย เพราะฉะนั้นแอร์มันจะไม่ไปไหนเลย ถึงข้างหลังแน่นอน แล้วก็มีแอร์ช่องปกติอีกสามช่อง ปรับอุณหภูมิแอร์ด้วยคนข้างหลังได้ คันนี้คุณ คันนี้คุณ ไม่ต้องกังวลเรื่องแอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอน พื้นค่ะ ปูพื้นมาให้ใหม่ เหมือนบ้านลายน็อกดาวน์เลย นะคะเบาะเนี่ยเป็นเบาะเอ่อ standard ของป้ายแดงเขานะป้ายแดงจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะจ๊ะ belt ใหม่ไม่เคยใช้มาก่อนค่ะหนึ่ง สอง สามเป็นเบาะสามแถวไม่อึดอัด ไม่อึดอัดค่ะนั่งได้ตัวสูงนั่งได้ตัวอ้วนนั่งได้ตัวเตี้ยนั่งได้นั่งไปเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถ้าจะนั่งแบบไม่เบียดเสียดก็สิบคนพอดีสิบเสร็จข้างหน้านั่งได้อีก สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง คนรวมคนขับเป็นสิบสามคันนี้สามารถบรรทุกคนปกติได้สิบสามคนแต่ถ้าเป็นเด็กนักเรียนเด็กตัวเล็กๆอนุบาลเขาไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะคุณนั่งนั่งไปเลยนะคะบันไดขึ้น เห็นไหมคะเขาปูให้เข้ากันเลยเครื่องมงเครื่องมือพร้อมกันแน่นอนค่ะคันนี้ไม่ต้องกังวลอ่ามาด้านหลัง Toyota Hiace ตรงตรงรุ่นของเขานะคะตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ Toyota Hiace รถตัวนี้มันจะมีอยู่สองแบบ Toyota Hiace จี แอล จี แอล คือตัวนี้ นะคะมาต่อนะคะด้านนี้ก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่จากป้ายแดงด้วยกันอันนี้เอาขึ้นได้นะคะนั่งได้อีกคนนะแต่พี่ขวัญไม่ได้เอาขึ้นให้ดูนะคะนี่ค่ะ เพจเอยเอกอ่าตัวเนี่ยค่ะอย่างที่พี่ขวัญบอกถ้าชนมาตัวนี้จะไปเลยนะตัวเนี้ยตีคืนไม่เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวพี่ขวัญจะพาดูด้านหน้าพี่ขวัญเป็นไงบ้างคะหม้อลมเบรกหม้อลมเบรกก็สวยสิคะไม่มีช้ำไม่มีแตกค่ะนะคะฝาเฟออยู่ครบไม่มีแตกแล้วไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าการที่มันเจอแดดเยอะๆพวกนี้จะแตกไปเลยจะกรอบไปเลยนะคะมือพี่ขวัญก็จะดำไปด้วยนะเนี่ย อ่า มาดูเลยค่ะสายเยอะสายยงสายยางท่อยงท่อยางนะคะนี่ เลขเครื่องเวลาเขาเอาไปตรวจเขาจะ ลอกตรงนี้เพื่อไปตรวจว่าตรงกันไหมกับสำเนารถที่มีดูตรงนี้นะดูตรงนี้นะคะ พี เอ็น หนึ่ง เนี่ย พี เอ็น หนึ่ง เจ เขาจะลอกตรงนี้นะคะเพื่อไปตรวจ เพื่อไปตรวจว่าตรงกับสำเนารถคันนี้ไหมนะคะกิ๊บเกิบเอ่ยนะคะหม้อน้ำฝนนะคะนี่ น้ำยาแอร์อยู่ตรงนี้นะดูได้ถ้ามันแอร์มันในนี่เติมน้ำยาแอร์ตรงนี้เติมน้ำยาแอร์ตรงนี้นะคะส่วนไฟเนี่ยไฟสวยอยู่แล้วไฟกิ๊บอยู่แล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนคันนี้ คันนี้พี่ขวัญช่วยดูนะคันนี้ล้างขัดสี อีกรอบนึง ล้างขัดสีอีกรอบนึงเพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างดูมือพี่ขวัญนะคะอ่ะพี่ขวัญจะปิดแล้วนะวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี วันนี้ขอให้เป็นวันที่โชคดีของทุกคนสวัสดีค่ะ